ก็กราบสวัสดีทุกทุกๆท่านด้วยนะครับ ตอนนี้ก็อยู่กับผมนะครับ popieng วันนี้ผมจะมาสอนทำเอ่อหมัดคาราเต้ วี สอง นะครับ เงื่อนไขก็คือต้องมีมัดหมัดคาราเต้ วี หนึ่ง สี่ร้อย นะ ซื้อได้จากที่เกาะเอ่อเงือกที่โลกแรกนะครับนะ เกาะที่อยู่ใต้ท้องทะเลอะที่โลกแรกเจ็ดแสนห้านะครับ แล้วก็ฟาร์มไม่ได้ถึง สี่ร้อย มัด แล้วเราก็ต้องไปตีบอสอันนั้นด้วยนะครับที่โลกสองชื่อว่าบอสอะไรนะ บอสที่อยู่เกาะสุดท้ายของโลกสองนะครับ แล้วเราก็จะได้กุญแจสีน้ำเงิน แล้วก็ให้เรามาคุยกับคนนี้นะครับ ที่โลกสองเหมือนกัน โอเคแล้ว ผมก็ได้คุยอะไรกันเสร็จแล้วนะครับ แล้ว mastery ก็สี่ร้อยผมก็ได้ให้กุญแจอะไรไปแล้วนะครับ เราก็ซื้อได้เลยนะครับ เงื่อนไขนะครับต้องมีมาสี่ร้อยแล้วก็ต้องไปตีบอสโลกสองเกาะสุดท้ายให้ได้กุญแจมาคุยกับไอ้ตัวนี้ที่โลกสองนะครับ และมันก็จะให้เราจ่ายสองล้านห้าแสนเบลีกับอีกห้าพัน fragment นะครับ เราก็จ่ายไปเลย โอเคนะครับ ตอนนี้เราก็ได้มาเลยนะครับ คาราเต้ วี สอง โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ครับ บ๊ายบาย